นะครับส่วนเรื่องของ safety เอ่อเรื่องของ patrol เนาะก็เน้นย้ำเรื่องของพื้นที่เปิดแล้วกันนะเมื่อกี้พี่ตักดาก็ให้ให้ข้อสังเกตแล้วเนาะว่าถ้าคือ concept เราเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่เริ่มโครงการแล้วแหละแต่ทีนี้ในส่วนตรงนู้นผมเข้าใจว่าเขาจะตัดแล้วรื้อเลย นะเรายังมองงานไม่ออกว่าอ๋อมันเอาไว้หลายวันนี่หว่าถ้าเอาไว้หลายวันเราก็ทำตาม concept เดิมคือถ้ามันเปิดโล่งแล้วมันอยู่หลายวันอย่างเงี้ยเกินหนึ่งวันขึ้นไปอย่างเงี้ย hard barricade มากั้นไว้เลยแต่ถ้าแต่ถ้าวันนี้จะรื้อภายในวันนี้แล้วก็ไม่ต้องก็ soft soft ไว้ก่อนก็ได้แต่ถ้าแต่ถ้าค้างคืนวันสองวันสามวันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเป็น hard แล้วเพราะมีความเสี่ยงที่ที่ที่จะตกจากที่สูงนะครับแล้วก็คนที่ขึ้นปฏิบัติงานบริเวณบริเวณช่องเปิด เข็มขัดนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะช่องเปิดโล่งต่างๆเป็นหลุมเป็นบ่ออะไรเข็มขัดแล้วนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์เมื่อกี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยว safety นางไปตามดูต่อเนาะว่าเขาใช้เข็มขัดนิรภัยกันหรือยังเมื่อกี้เห็นคนหนึ่งออกมาไม่มีเข็มขัดเลยยกธงยกท่อออกมาเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปตรวจสอบอีกทีหนึ่งแล้วก็ให้ความรู้เขาด้วยนะพวกนี้พวกนี้บอกบอกเขาเลยว่าคนที่มาอยู่บริเวณช่องเปิดอะทุกคนอะต้องเข็มขัดนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะไม่มีคนที่ไม่มีเข็มขัดไปยืนอยู่ใกล้เวรช่องเปิดโดยเด็ดขาดอันนี้เราเราไม่เจอมานานแล้วนะพรุ่งนี้เอาประเด็นนี้ไปคุยในวงกลมนะโอเคครับก็ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับ
พี่ปองไหมพี่ปอง